สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ช่องของเกษตรก้าวนําทางนะครับนะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบอนขาวนะครับนะ ซึ่งในคลิปก่อนนั้น ในคลิปของบอนขาวก่อนนั้นไม่มีตัวนี้เข้าไปนะครับนะ ผมก็เลย จะมาขอเก็บตก วันนี้ก็แล้วกันนะครับนะ แต่ว่ามีตัวเดียวนะ <laughs> มีบอนขาวตัวเดียวเท่านั้นนะครับนะในคลิปนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ บอนขาวตัวนี้ คล้ายกับสหเดชามากนะครับ คล้ายกับสหเดชามาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราดูไม่ดีนะ ดูไม่ละเอียดจริงๆก็ อาจจะคิดว่าเป็นสหเดชะได้นะครับนะ แล้วก็กลุ่มบอนสีขาวจะ อยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนะ แต่บอนขาวตัวนี้ จะอยู่ในตับของเทวดาประจำเสาเรือนฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ เลยแยกออกมาทำนะครับนะ บอนตัวนี้ชื่อว่านะครับ พระบางโพนไพนะครับ ตัวนี้นะครับนะ พระบางโพนไพนะครับนะ ก็ เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในตับของเทวดาประจำเสาเรือนนะครับนะ แล้วก็ส่วนของตับเทวดาประจำเสาเรือนนั้น ค่อนข้างที่จะมีเยอะพอสมควรนะ มีทั้ง มีถึง12นะ12เสาเรือนเลยนะครับนะ12เสาอะนะครับนะเรามาดูกันก่อนว่านะครับนะประวัติความเป็นมาของ ในตับของประจำเสาเรือนเนี้ยนะครับนะในสมัยนั้นนะสมัยพุทธกาลหรือว่าสมัยโบราณแต่ก่อนเก่านั้นนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเขาจะสร้าง บ้านเรือนอะไรพวกนี้นะครับนะ อย่างน้อยๆจะต้องสร้างทั้งหมด12เสา นะจะต้องมีทั้งหมด12เสานะในยุคสมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะยังมีอยู่แต่ว่า ส่วนเป็นบ้านสวยงามก็คงจะ แปลกจากตำราอื่นไปบ้างแล้วนะครับนะแต่ว่าในสมัยนั้น นะบ้านเรือนทุกหลังคาเรือนก็จะขาดไม่ได้สำหรับบ้านเจ้าขุนนายขุนนะ พียศสาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายนะ ต้องครบ12นะไม่อย่างนั้นนะครับนะมันจะเป็นอัปมงคลนะครับมันจะเป็นอัปมงคลนะครับนะ ในส่วนของ เสานั้นมีชื่อว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเสาที่1นะเสาที่1นะครับนะมีนามว่านะมีนามว่านะครับนะพรหมพิทักษ์ ลือสายนะครับนะตัวนี้นะครับเสาที่1ชื่อว่าพรหมพิทักษ์ลือสาย ก็จะเป็นชื่อบอนด้วยนะครับนะแต่ตัวนี้ผมจะคุยถึงเรื่องเสานะถึงเรื่องเสานะครับนะเสาก็คือเทวดาประจำเสาเรือนนั่นแหละนะครับนะตัวนี้นะเสาแรกนะตัวนี้คือเสาแรกนะครับนะต่อมาเป็นเสาที่2ฮะ นะครับเสาที่2ชื่อว่านะครับนะ มีนามว่านะครับเสาที่2นะครับนะนารายณ์เรือนภพนะครับนารายณ์เรือนภพ ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักนะครับนะเพราะว่าตัวนี้เป็นบอนที่มีชื่อพอสมควรนะครับนะครับนารายณ์เรือนภพนะครับ ต่อมาเป็นเสาที่3มีนามว่านะเสาที่3มีนามว่านะครับนะจบพระนคร นะครับนะจบพระนครนะครับเสาที่3นะครับ ส่วนของเสาที่4นั้น มีนามว่านะครับนะ สุวรรณขวัญเมืองนะตัวนี้ชื่อว่าสุวรรณขวัญเมืองนะครับนะ มาเสาที่5มีนามว่านะครับ ชื่อว่าเรือน เอก เรือนอเนกคุณนะเรือนอเนกคุณนะครับนะหรือว่า มีอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าเรือนราหู นะเรือนราหูนะครับนะก็อยู่ในตับของเทวดาประจำเสาเรือนเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าชื่อตามหลักเสาจริงๆที่เขาพูดกันนะครับก็จะเป็น เรือนอเนกคุณนะเรือนอเนกคุณนะครับนะฮะเสาที่5มาที่เสาที่6มีนามว่า นะครับนะ เจ้าขุนคลัง เจ้าขุนคลังก็คือเจ้าคุณพระคลังนั่นแหละครับตัวเดียวกันนะครับนะตัวเดียวกันนะครับนะฮะเสาที่6นะก็มีชื่อบอลอยู่เหมือนกันเป็นชื่อบอลอยู่เหมือนกันเจ้าคุณพระคลังนะครับนะตัวนี้นะครับนะมาเสาที่7มีนามว่า บังปิดสัพพโลกนะครับนะ ฮะเสาที่7นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของบอนสีอยู่แต่ว่าชื่อของบอนสีนั้นอาจจะไม่เหมือนกับเสาที่เขาจะเรียกกันนะครับนะอาจจะแปลออกไปอีกอันนึงนะครับนะแล้วเราก็ต้องมาเรียบเรียงกันอีกทีนึงนะครับแต่ตัวนี้เราคุยกันเรื่องเสาก่อนนะครับนะเสานะครับมาเสาที่8มีนามว่า โบกเลี่ยง ภัยอันตรายนะครับนะตัวนี้เป็นเสาที่7นะครับชื่อว่าโบกเลี่ยงภัยอันตรายนะครับ ตัวนี้นะครับนะ ก็เป็นเสาที่8นะครับนะมาเสาที่9นะเสาที่9ชื่อว่า ชัยมงคลนะชัยมงคลนะมีนามว่าชัยมงคลนะครับ เสาที่10นะครับเสาที่10มีนามว่านะครับอุดม โภคทรัพย์นะครับนะเสาที่10นะครับ ชื่อว่าอุดมโภคทรัพย์นะครับนะ มาเสาที่11มีนามว่า ลาภ เนืองอนันต์นะครับนะลาภเนืองอนันต์นะครับนะลาภเนืองอนันต์นะครับ เสาที่12นะเสาที่12ตัวนี้นะครับนะมีนามว่าคือตัวนี้คือเสาสุดท้ายนะครับเสาสุดท้ายนะครับข้าทาสบริวารข้านานับนะครับนะครับเสาที่12นั้นนะครับนะครับนะชื่อว่าข้าทาสบริวารข้านานับนะครับนะก็ เปรียบว่าเป็นความหมายของแต่ละเสาอ่ะก็จะมีเทวดาประจำเสาอยู่นะครับนะแล้วเสาแต่ละเสานั้นก็จะเป็น คล้ายๆกับว่า เป็นสิริมงคลน่ะเป็นสิริมงคลนะครับนะในสมัยนั้นเขาจะถือกันแบบนี้นะเขาจะถือกันแบบนี้นะครับนะแต่ว่า ส่วนตัวที่เราจะมาคุยกันนั้นคือนะครับนะคือตัวนี้ ตัว พระบัง โพนไพนะครับนะพระบัง โพนไพนะครับตัวนี้นะ ก็ จะเป็นบอน สีขาวที่สังเกตได้ยากมากเพราะมันไปใกล้เคียงกันกับหลายๆตัวนะหลายๆตัวนะครับนะแล้วก็ เคยมี หลายๆท่านแล้วนะครับนะเอาออกมาแล้วก็บางท่านก็จะเอาไปขายในนามของ สหเดชะบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ลงรายละเอียดจริงๆเราจะแยกกันยากมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันฮะบอนตัวนี้นะครับนะ ลักษณะเขาเป็นยังไงแล้ววันคลิปนี้ผมจะมี2ตัวนะ มี2ตัวบอนประจำ เทวดาประจำเสาเรือนนะผมจะให้ดู2ตัวนะครับนะมี2ตัวมี เจ้าคุณพระคลังนะเจ้าคุณพระคลังแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือพระบางโพนพายนี่แหละนะครับนะพระบางโพนพายนี่แหละตัวนี้นะครับนะ ไปดูกันนะครับนะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้มีอยู่2ต้นนะครับนะ2ต้นนะครับนะส่วนของกระถางใหญ่ตัวนี้นะครับนะครับชื่อเต็มชื่อว่าเจ้าคุณพระคลังนะครับตัวนี้นะชื่อว่าเจ้าคุณพระคลังนะครับนะแต่ว่า ในนามของ เสาเรือนนั้นตัวนี้จะชื่อว่าเจ้าขุนคลังนะตัวนี้นะชื่อว่าเจ้าขุนคลังนะครับนะแต่ว่าพอกลายมาเป็นบอนสีแล้วตัวนี้ชื่อว่าเจ้าคุณพระคลังนะครับนะ ชื่อเขาจะเพาะออกมาอีกนิดนึงนะครับนะส่วนของ ใบ ก็ไม่แปลกอะไรนะมีจุดขาวเยอะพอสมควรนะตัวนี้นะครับนะแต่ว่าพื้นใบจะเป็นสีชมพูฮะออกชมพูติดเขียวนะตัวนี้นะก้านเป็นสีสายบัวนะครับนะพอแก่มาก็ออกดำนิดๆนะครับก้าน นะครับค่อนข้างที่จะมีจุดขาวเยอะพอสมควรเม็ดขาวๆอะนะครับนะ ส่วนต่อมาตัวนี้ชื่อว่า นะ อะไรอีกนะเนี่ย อะไรนะเมื่อกี้นะ <laughs> พระบางโพนไพรนะครับตัวนี้นะชื่อว่าพระบางโพนไพรนะครับนะตัวนี้นะเริ่มมีดอกแล้วนะครับนะดู นะถ้าดูไม่ดียังไงเราจะดูคล้ายๆกับสหเดชะมากเลยนะตัวนี้นะครับนะแต่ว่าความเขียวเขาจะเยอะพอสมควรนะครับทรงใบจะอ้วนป้อมนะฮะตัวนี้นะ นี่เห็นไหมฮะ ทรงใบจะอ้วนป้อมมากเลยนะครับนะแล้วก็ ดูแล้วบ่าใบก็จะ บ่าใบเขาจะสูงนะเขาจะสูงแล้วสะดือไม่มีฮะสะดือไม่มีสีอะไรเลยนะ สะดือไม่มีสีครับตัวนี้นะเห็นไหมฮะนี่ แล้วทรงใบเขาจะเป็นเขาเรียกว่าสะดือมันเป็นยังไงยุบยุบไปโชว์กระดูกนะกระดูกค่อนข้างที่จะจมฮะนะแล้วในช่องของแต่ละช่องของกระดูกตัวนี้จะติดเขียวเยอะพอสมควรเขียวตั้งแต่กระดูกมาเลยนะนี่นะเขียวตั้งแต่กระดูกออกมานะครับนะกัดมากินจนถึงขอบใบเลยตัวนี้นะครับนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับก้าน ส่วนก้านของเขานั้นจะเป็นเขียวอม เขาเรียกว่าเขียวอมยังไงเขียว อมน้ำตาลนะเป็นเขียวอมน้ำตาลนะตัวนี้นะจะว่าเป็นสีสายบัวไม่ใช่นะเป็นเขียวออกเขียวเขียวอมน้ำตาลนะครับนะถ้าดูดีๆหน่อยก็จะออกเทาๆฮะนะสีเขาจะออกเทาๆนะครับเป็นอย่างนั้นไป <laughs> นะทรงใบตรงนี้นี่ เห็นไหมลักษณะทรงใบนะตัวนี้นะครับนะพระ บังโพนไพนะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยนะครับนะชื่อของเสาจริงๆแล้วจะชื่อว่านะครับนะ บังปิดสัพพโลกนะครับตัวนี้นะครับนะบังปิดสัพพโลกนะครับนะแต่พอมาเป็นชื่อของบอนสีก็ชื่อว่านะครับ พระบังโพนไพนะตัวนี้นะครับนะ อยู่ในเสาอันดับที่7นะตัวนี้เสาอันดับที่7นะครับนะส่วนเจ้าคุณพระคลังนั้นนะเจ้าคุณพระคลังนั้นอยู่ในอันดับที่6ฮะนี่ก็เรียงกันไปเลยนะ6 7นะ6 7นะครับนะส่วนของเรือนราหูนารายณ์เรือนภพนั้นนะครับนะตอนนี้ก็ ยังไม่พร้อมที่จะให้ดูนะครับโอเคนะฮะ โอเคครับผม ดูคลิปนี้จบแล้วเป็นยังไงครับนะครับนะก็ถือว่าเป็น บอกเล่ากันฟังกันแล้วกันนะครับนะในตับของเทวดาประจำเสาเรือนนั้นนะครับนะว่ามีกี่ตับนะว่ามีกี่ตับ <laughs> ว่ามีชื่อนะครับนะมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เราก็มาคุยกันแล้วมาพูดกันแล้วนะครับนะก็ส่วนของตัวบอนนั้นนะครับที่นี่มีแค่2ตัว นะที่ให้ดูไปแล้วนะครับนะแล้วก็มีอีกอยู่ก็มีนารายณ์เรือนภพแล้วก็มีเรือนราหูแต่ตัวนี้ ยังไม่โตนะครับนะยังไม่โตนะยังออกมาไม่ชัดเราก็เลยยังไม่ให้ดูก็แล้วกันนะครับนะยังไม่ให้ดูนะครับก็คลิปนี้ก็คงมาจบเพียงเท่านี้ครับผมนะครับนะเดี๋ยว ท่านใดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฮะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เดี๋ยวก็เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับนะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะครับมาติดตามกันคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ